ในใจออกมาบ้างเผื่อมันจะดีขึ้น
จะเสวยก็ได้แต่ว่าเอาแค่พอสมควรนะพระเจ้าค่ะ
อ่าลิ้นเหล้า
อ่ะ
แล้วฝ่าบาท
ไหน
ก็ลองดู
ไม่เคยกินเหล้าด้วย
เอาเท่าที่ไหว
เฮ้ย
เอาเท่าที่ไหว
นิดเดียว เอาเทน้ำออกก่อน
ทำไมไม่ทำได้ดีวะ เลอะไหมเนี่ย
ไม่เลอะไม่เลอะ
อืมดี
นี่นี่แหละถึงบอก
มันหัวมันหัวบันไดบ้าน
แต่กูก็ เพิ่งเคยดื่มครั้งแรกด้วยสิวะ
อืม
ใช่
เออ
เนี่ยเพื่อนเราเขาเป็นคนเนี่ยทำอะไรสกปรกอย่างนี้แหละ
มันแรงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก้อนน้ำแข็งมันเยอะไอ้นี่มันเยอะไปก้อนใหญ่ไป
เยอะ
เฮ้ย
มาละเอียด
ก้อนใหญ่ว่ะ
ไอ้
เออ ให้มันเล็กลงหน่อย
เอ้ย แล้วมึงก็ใส่แก้วอ่ะเอ้า
ดีดี
เออนั่นแหละเขาทำให้พ่อเขากินเขาทำอย่างนี้
เฮ้ย หกหมดแล้ว ใส่ลงไปดิ
เฮ้ยฝาเดียว
นี่ไง ฮะ ฝาเดียวที่ไหนกูลินไปครึ่งขวดแล้ว
ฝาเดียว เอ้าไม่เอาฝามาตวงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพียวๆงี้เนี่ย
คนก่อน
นะ
คนก่อน
ไปเอาช้อนมา
ไม่ต้องไม่ต้องมือนี่
เฮ้ย ไอ้แก้วมังกร
อะไรอ่ะ
มึงสกปรกมากเลยเนี่ย
กูไม่ได้สกปรกกูไม่ได้ไปจับอะไรกูล้างมือแล้ว
มึงไปรู้อะไรมา
กูไม่ได้รู้ว่ามึงพูดส่งเดชและสกปรกอะไรมึงเนี่ย
โอ้โหเวรเลย
มึงอย่าไปว่าใครเขา
มึงอะแต่มึงสกปรกมึงไปขยำได้ไงเนี่ย
นี่ไงเราบอกแล้วว่าเพื่อนเราอะคนเลว
<laughs> มึงขยำไปเขาแช่เลย
อ่า
ล้างมือทำไมไม่ใช้สบู่ด้วยล่ะจ๊ะ
ไม่ได้ล้างมือคนเล่าให้พี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ กินกันแบบนี้เหรอวะเนี่ย
บ้านนี้เขากินกันอย่างนี้
โทษที พอดีว่าเพิ่งเคยดื่มครั้งแรกด้วยนะสิ มันเมาไหมเนี่ย
อ้าวแอลกอฮอล์
อ้าว
ลองลองดูหน่อย
มันก็เมาอยู่แล้วมันธรรมชาติ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของการดื่มสุรา
เออ
เออฝ่าบาทเออ
ถ้าหนึ่งเปียบเอ้ยเดี๋ยวฝ่าบาท
เออ เออ
อะไร
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
จะถามอะไรด้วยเหล้าจะเข้าปากกูอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ก็อยากรู้อยากถามเรื่องหนึ่ง
เออ จะถามอะไรก็ถาม
ถามได้นะ
ถามได้สิ
ไม่โกรธนะ
จะถามอะไร
ไม่เคืองนะ
กูจะเริ่มเคืองตอนที่มึงไม่ถามกูสักที
มึงเล้าหรือมากเลย
อยากจะรู้ว่า
เดี๋ยวไปช่วยอยู่แล้วงานพ่อไปช่วยอยู่แล้ว
หรือ ไม่ใช่เรื่องนั้นอันนั้นเนี่ย
โอ๊ยใครจะช่วยก็ช่วยนะกูเอาค่าตัว
พอฟังมันนะ
กูมีค่าตัว
อยากจะรู้ไงอยากจะรู้เรื่องว่า ลืมเมียได้ยัง
ไปพูดทำไมอ่ะ
ก็กูไม่ได้เอ่ยชื่อ
เขาไม่ให้พูดถึงอ่ะ
กูไม่ได้เอ่ยชื่อ
ก็เขามีเมียคนเดียว
ก็คนนั้นแหละ
เขา
ลืมได้ยัง
ดีนะที่เป็นวันนี้เนี่ย จะปล่อยให้ถามได้หนึ่งวัน
ไม่อยากให้เครียดไงถามดู
ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ย มีคนมาถามแบบนี้เนี่ย กูจะตัดหัวมันเดี๋ยวนี้เลย แต่วันนี้
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
กูให้อภัย
จริงนะ
ถามได้เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่เราชเวลองเนี่ย ต้องการอยากจะลืมเรื่องที่มันผ่านมา
เออ
ไอ้
ยังลืมไม่ได้แต่ว่ากูกำลังจะพยายามอยู่
ไอ้กองไอ้เวน
และต้องลืมไม่ได้
กูไม่ดูเหมือนแม่ง
พอใจหรือยัง
อยากให้ลืมเผื่อจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครไงเพราะไม่อยากให้พระองค์ท่าน
เอ้ย
ขอบใจมาก
ผูกใจเจ็บไง
อย่าไปถือสามพระเจ้าค่ะ
เป็นห่วง
ตอบแล้วนะ
ตอบแล้วตอบแล้ว
แบบนี้กูดื่มได้แล้วนะ
ลืมเลยสักเปียบหนึ่ง
อุ้ยขึ้นหมอง
ถามอะไรไม่ถามเลย
อุ้ยขึ้นหมอง
ว้า
ถามอะไร
ขึ้นหมองเลย
เป็นไรฝ่าบาท
เหล้ามันหายไปไหนวะ
สงสัยลิ้นไว้นานเหล้ามาแล้วเหย
กูยังไม่ได้ชิมเลยอึกเดียวก็ยังไม่
เออ
อ่ามามามาเดี๋ยวลิ้นใหม่เดี๋ยว
ได้ชิมเลย
เฮ้ย
ลิ้นใหม่ลิ้นใหม่
มันระเหยได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
พอแล้ว
ชวนคุยนานนะดิ
ก็บอกว่าไม่ต้องตะเอ้ยเบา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  เบาเบาเยอะ แล้วกลับโอ้โห มึงเอามือขยำทำไมเนี่ย
แก้วแรกเขาก็กินอย่างนี้เดี๋ยวรสชาติมันไม่เหมือนเดิม
พอแล้ว
อ๋อนี่ต้องขยำทุกครั้งที่ลินเลยเหรอ
ต้องไม่งั้นเหล้ามันไม่ เข้ากัน
อะไรนะ
มันนอนก้น
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเหล้ามันไม่เข้ากัน
เหล้ามันไม่อย่างนี้เหรอ อะไรวะ
อะไรในคอมึงคายมาก่อน
เออได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยพอไม่เคยกิน
พอแล้ว
เย็นมือ
สงสารเพื่อน
เหล้าไม่เคย
เพื่อนบอกได้กลิ่นแป้งอลิซาเบธ
ไม่ได้ใช้ ใช้บีบี
อ่ะเดี๋ยวก็ดื่มแล้วกัน
เอา
บีบีกันน้ำ
เบาๆพุทธเจ้าเบาๆ
เฮ้ยเดี๋ยวฝ่าบาท
อะไร
ไอ้กันนั้นนิ้วเริ่มเหลืองละ
นี่กู
บีบีไงบีบี
ไม่ค่อยกันเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้กันเป๊ปซี่
อยากรู้เรื่อง
อยากรู้อีกแล้วนี่กูจะได้ดื่มไหมเนี่ยอ้าวถามมา
อยากรู้ ถามนะ
เออ
แล้วคิดจะมีเมียใหม่ไหม
มึงไปถามอะไรเขาวะ
ก็อยากมีแต่ว่าถ้าเรายังลืมคนเก่าไม่ได้เนี่ยมันจะมีความรักครั้งใหม่ได้ไง
มึงถาม ไม่ถาม ไม่ใช่
การที่เราจะมีรักครั้งใหม่เนี่ยเราต้องให้เกียรติเขาด้วยเราต้องลืมคนเก่าให้ได้สนิทก่อน
อ๋อ
ไอ้
เข้าใจไหม
เราจะไปให้เกียรติเขาทำไมก็เขาไปกับผู้ชาย
ก้อย
แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราอยากจะรักใครแล้วมันจะมีความรักได้ง่ายแบบนั้นน่ะ
คนอื่น อ่า
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไอ้แก้วมังกร
ไม่ก็อยากให้
ใช่ไหมชื่อแก้วมังกรใช่ไหม
ใช่ใช่อะไรจำชื่อทหารตัวเองไม่ได้ก็เนี่ยพวกท่าน
หนีไม่หมด
เออแล้วเรามันมี เนี่ย มันยังไงวะ
มันมันมันเป็นภาษาเล่าเขา
ฮะ
มันเป็นภาษาเล่าเขา
ด้วยด้วย
เวลาคนกินเหล้าเขาจะรู้กัน อะไรประมาณนี้
เฮ้ยเร็วๆคิดดู
ก็อย่างที่บอกแล้วว่า เราชเวลองเนี่ยเพิ่งเคยดื่มเหล้าครั้งแรก เลยไม่รู้ว่าอะไรคำศัพท์
เฮ้ย
นะในวงเหล้าเขาพูดอะไรยังไง
เล่นลิเกให้จริงจังหน่อยพวกมึงอะ
ไปช่วยกันช่วย
ตอบแล้วนะ
ก็ตอบ
จะถามอะไรอีกไหม
ก็อยากรู้ไงแต่ว่าก็คือ
ถามทีเดียวเลยกูจะได้
ก็คือลืมคนเก่าจะไม่ได้เลยไม่คิดจะมีใหม่ใช่ไหมล่ะ
เออถูกต้องถูกต้อง
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีคำถามอื่นอีกไหม
ไม่มีมีอะไรอยากรู้ไหมเดี๋ยวถามให้
ไม่มีแล้วมีแล้ว ไม่ไม่ไม่ถามพระเจ้าค่ะแต่ว่าไม่ต้องเสมอก็ได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท มันไม่ดีหรอกพระเจ้าค่ะกระหม่อมไม่เป็นห่วง
ไม่ได้ไม่ได้กูตั้งใจไว้แล้ว ยังไงวันนี้เนี่ยต้องได้ดื่มเหล้านะสักนิดนึงก็ดี
เออ เออเออ
ขอให้ได้ลองชิมสักหน่อยนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เพื่อน
เออว้า
เผื่อมันจะ
เปิดมือ
เฮ้ย สองครั้งแล้วนะเนี่ย
ฝ่าบาทไม่กี่นาทีเล่ามันระเหย
กูยังไม่ได้ดื่มเลยมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮะไอ้แก้วมังกร
อ่า เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลิ้นใหม่
เหล้าจริงหรือเหล้าปลอมวะเนี่ย
เหล้าจริงแหละ มันลิ้นไว้นานไงมันเป็นแอลกอฮอล์ไง
เฮ้ย ลิ้นรอบนี้แต่ไม่ต้องคน
ไม่คนแล้วจะไอ้นี่ยังไงเรา
อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องคน
มานี่เดี๋ยวกูลิ้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของพระองค์ท่านเขา
เฮ้ย เฮ้ย
หมดต้นมึงเอานิ้วอุดนะ
เฮ้ย
เมาเว้ย
มันจะลิ้นให้กูเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมัน
เฮ้ยเนี่ยคนควร
คนก่อนดิ คนคนก่อน
มึงก็คนกูก็คนโอเค
คน คนละคนกันแล้ว
คนละคน
ใช่ไงก็คนละคนไง
เอ้ยเราเพราะเรา
มึงมึงคนหนึ่งกูคนหนึ่ง
เอ้ยช่วยกันเราสองคน
ไอ้บิ๊กแจม
อ่า
ถึง
ไอ้บิ๊กแจมไม่จ่ายตังค์
โอ้ยมึงไม่มันมันห้ามมันมันเมาพูดเลอะเทอะน่ะ
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็มึงไปทำอะไรไม่จ่ายตังค์อ่ะ
มึงพูดถึงเรื่องอะไร
ไปทานอาหาร
อ๋อ
อืม
จะได้กินไหมเนี่ย
ดูคำ
เฮ้ย
ถ้ามันยัง
เฮ้ย
มันยังกล้าด่ามึงอีกเนาะดูที่นั่น
เราอะเพื่อนกันน่ะ
อืม
แล้วเพื่อนเราอีกคนหนึ่งไม่กินเหรอวะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ย เคี้ยวก้อนไหนไว้อะ
ลืมมาเจ้
อืม
อันนี้มั้ง ก้อนมันใหญ่ไป
ดูที่น้ำแข็งด้วย
เฮ้ยเพื่อน
มานี่มามามานี่
เฮ้ยไอเอาฟันปลอมพี่ชอนมา
ขอแก้วนี้
มาแช่หน่อย
เฮ้ยช่วยเพื่อนกินหน่อยเร็ว
ไหนๆกินแล้วอ่ะมันต้องกินรวมกันสิวะ
เอ้ยไม่เป็นไรกูกินในขวดได้ไอ้สอง
เฮ้ย มึงอย่ามาคออ่อนกับกู
องค์ท่านอยากกินเลยพระเจ้าค่ะ
ฮะ
อยากกินเลย
ไม่จะให้แก้วมังกรมันกิน
อ๋อ
เอา
น้ำแก้วนี้
เออ มันนั่งชงให้ทั้งสองแก้วแล้วแก้วที่สาม
นะ
น้ำแก้วนี้มีความเป็นมิตร
อ่ะ ดื่มเลยกูไม่ดื่มแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวหมดฉันเองไปหัก
กินเถอะ
เออ
เลย
อืม ยาเว้ย
มึงอะเลอะเทอะอีกแล้ว
แม่จะโว้ย ไอ้ห่า ไหลยันไข่
ระยันขา
อะไร
แม่งเมาแล้วเยี่ยแตกด้วยว่ะ สาว
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมดขึ้นนะมึงนะ
กูจะอ้วกอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งเย็น
เพ่ เคลียร์ให้ผมหน่อย
สลัดเป็นหมาเลย
ทำอะไร
เฮ้ยไอ้ไอ้
ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
อะไร
กูถามเรื่องค่าตัว
สรุปกูไม่
ไม่ขึ้นค่าตัว
ไม่ได้กินวันนี้
แล้วเขาพูดว่าไง
เขาบอกว่าเขาจะตัดค่าตัวกูด้วย ไม่ให้เพิ่มจะตัดกูอีก
ขอเรียกว่ามึงคุยแบบไม่มีเหตุผล
ต้องทำไง
มึงแค่ไปขอขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่มีคำขาด
ต้องมีคำว่า
ไม่มีคำขาดไม่มีความน่าเชื่อถือ
ผมทำไง
เขาไม่ขึ้นเดี๋ยวกูพูดให้แสบเลย
สุดยอด
มึงกับกูต้องได้คืนค่าตัว
ผมเอาใจเชียร์พี่
มึงกับกูต้องคืนค่าตัวลิเก ลิเกเราต้องคืนค่าตัว
ไอ้คนไง
กินข้าวยัง
เยี่ย คุยคุยเรื่องค่าตัว
ต้องถามคุยคุยให้เพลินๆไปกัน
ตะล่อมเออตะล่อม
อ้าวเจ้านี่ว่า
เออ เป็นอะไรเนี่ยฮะ
อืมไม่ได้
ไปเมาที่ไหนมาเนี่ยฮะไอ้ลองกองตอนแรกยังไม่เมาเลย
เมา เมาบีบี
อ่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องต้องกลับเมืองแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เอาไว้วันหน้า
เออ
ถ้าหากว่ามันจะเสด็จมา จะบอกก็แล้วกันนะ
ดีพระเจ้าค่ะเดี๋ยวก็บอกฉัน
รำคาญไอ้ลองกองที่
จะไปส่งนะพระเจ้าค่ะ
สัมมาเลเทเมากัน
เออ เชิญเสด็จพระบาทเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็บอกฉันจะต้อนรับ
มาให้เสียเที่ยวด้วย
เดี๋ยว
เออ
อะไรอีกวะ
เอาไปไหนอ่ะ
เออ
ฮะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
กูก็จะกลับวังหลวงแล้วสิ
อืมเดี๋ยวเพิ่งกลับนี้
รำคาญก็เมาแล้วเนี่ย
เสด็จเลยไอ้กอง
เออเออไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไป
มีอะไรวะ
ยังไม่ดูของดีบ้านเสมิงยาเลย
มึงพูดอะไรนะของดี
เฮ้ย
ใช่
ของดีอะไรวะ
เอ้า
ของดีบ้านในเสมิงยาเนี่ยนะ
จอเท่จอ จอนะจอจอ
นั่งนั่ง
อะไรวะ
ของดีบ้านเสมิงยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มี
ถ้าบ้านมันมีของดีแล้วมันจะออกนอกบ้านบ่อยๆทำไมวะ
เสมิงยา ที่ออกไปนอกบ้านที่ไปทำศึก
เออ
นะ ที่ไปทำศึกแล้วไม่เคยรับบาดแผลเพราะอะไรไหมเพราะว่ามีของดีนี้นี่
เพราะอะไร เออว่ะ นี่มันก็พูดถูกแล้วเนี่ย
เออไอ้กองไอ้กอง
แสดงว่ามันมีของดีของขลัง
ใช่
เฮ้ย
แต่ไม่บอกกูเลย
เออเออ
ไอ้เสมิงยามือนี่ใช้ไม่ได้นะเนี่ยของดีอะไรวะ
ไปฟังมึง
ของดีอ่ะ
เออเขี้ยวเสือ
เออ
พระ
เออ
ไอ้ปวดโดมัน
ตะกรุด
มากเลย
และอะไรอ่ะ
ไอ้กอง
ชี
อุ้ย ไอ้กอง
ฮะ
ชีอยู่ชีอยู่ในห้องพระ
ชี ชีอะไรวะมันมีด้วยเหรอวะ
เอาปะไอ้
ชีอะไรกูไม่เคยได้
ไม่มี อย่าไปฟังมันพุทธเจ้าค่ะ
เอ้า
เมาแล้วเลอะเทอะ
ชี ชีองค์นี้มีประวัติ
ประวัติอะไรวะกูสนใจวะไหนเล่าให้กูฟังดิ
แม่ชีองค์นี้เนี่ยบวชได้หลายพรรษา
อืม อืม
ทีนี้เขาก็ไปหาหมอไปตรวจ เขาก็หมอเขาก็ให้เอาฉี่ไปตรวจใช่ไหม
อืม
ทีนี้เขาก็ฉี่ไปให้ให้พยาบาล พยาบาลก็เอาไปให้หมอหมอก็เอาไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บ เขาก็ไปสลับ ไปสลับกับคนท้อง
อืม
ทีนี้หมอก็มาบอกกับแม่ชีว่า คุณแม่ชีครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ไงนะแต่ว่าตอนนี้แม่ชีอ่ะท้องได้สามเดือนแล้ว
กอง
ตายแล้วแม่ชีก็ตกใจเลยทาบอกเลยบอกโหดูสิเนี่ยแม้แต่เทียนไขก็ไว้ใจไม่ได้ จะไม่ใช่เทียนอยู่แล้วบางทีเนี่ยลิ้นแข็ง
ลิ้นพัน
เจอแป้งบีบีเข้าไป จะอ้วกเลย
นี่มึงพูดจริงปะเนี่ยเสียเวลามากเลยสรุปแล้วมันใช่ของขลัง
ไอ้ อย่าไปขอเดชะ
มีมีมี
ของดีจริงป่ะ
ไอ้
มี
มีหรือไม่มียังไงวะ
กอง
มี
ไอ้กอง
เออ
กูไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
เอาที่ไหนมา
จ๋า เรียกกุสุมาเหรอจ๊ะ
เอา